อันนี้เรื่องความเห็นที่ความเป็นกลางกับ ความไม่เที่ยงนี่ครับว่าเราก็มีความเห็นอย่างนี้แหละแต่มันยากที่จะปรับ ความเห็นมาให้เห็นอย่างที่พ่อครูสอน
บังคับกันไม่ได้
คือเราเองกว่าจะปรับมาได้อย่างนี้มาฟังเรื่องอนิจจังความจางคลายลักษณะอย่างนี้ ก็ทำความเข้าใจแล้วเข้าใจอีกว่า กว่าจะเห็นตามอย่างนี้ครับว่ามันก็เลยว่าเอ้ยมัน
นั่นแหละถึงพระพุทธเจ้าถึงบอกไง
เป็นเรื่องยาก
ให้ขยัน ก็ดังไกลบัณฑิต พยายามเงี่ยหูฟัง พยายามฟังธรรมกับบัณฑิตให้มาก นะน้อมใจให้มากรักให้มากเคารพให้มาก
ละอายอย่างแรงกล้า
ละอายอย่างแรงกล้าอะไรเงี้ย มันถึงจะได้เพิ่ม
กันยา 8
ถ้ามันงั้นไม่ได้เพิ่ม แต่คุณแน่ใจว่าบัณฑิตแน่แล้วคุณ ควรไม่ควรละเลยควรจะเร่งเร้าเร่งรัดของตัวเองให้มากๆ นอกจากคุณไม่เชื่อว่าบัณฑิตก็แล้วไปคุณก็บังคับไม่ได้หรอกเพราะคุณไม่เชื่อ เพราะงั้นไม่เกิดความยินดี ไม่เกิดความเข้าใจและไม่เกิดความยินดีแม้เข้าใจคุณไม่ยินดีมันก็ช้า มันว่าไม่ได้เรื่อง เพราะเราต้องเข้าใจและยินดีแล้วเร่งรัดแม้แต่คุณจะละอาย อาตมาเคยใช้สำนวนนี้พูดถึงกันว่าเข้ามาเถอะแม่ ท่านจะเอาตีนลูบหน้าอาตมาเคยอธิบายถึงขนาดนี้ใช่ไหมเคยได้ยินจำได้
ยอม
มายอมเข้ามาแม้ท่านจะเอาตีนลูบหน้าก็เข้ามาเถอะ ให้ท่านลูบเลย อะไรเงี้ยถ้าแน่ใจว่านี่คือบัณฑิต ข้อสำคัญตรงนี้ ทีนี้ใครจะตัดสินจริงๆคุณก็เชื่อฟังคน ครอบรอบข้างที่น่าเชื่อถือเขาเห็นด้วยว่าอย่างนี้บัณฑิตนะอย่างนี้บัณฑิตนะ แต่ถ้าคุณไปคบ ผู้ที่ไม่ใช่บัณฑิตแท้หรือคุณไปจะงมงายอยู่กับคนที่ไม่ใช่บัณฑิตแท้ก็ช่วยไม่ได้อันนี้ มันเป็นเรื่องของคุณอ่ะคุณโง่เองคุณตัดสินเองคุณเลือกเอง คุณเลือกคนไม่ใช่บัณฑิต ความคิดของคุณมันก็ยากอันเนี้ย เพราะงั้นอาตมาทำงานเนี่ยมันถึงได้คนน้อย ไม่ได้คนเร็วเท่าไหร่ แต่อาตมาก็พอใจเพราะว่า ถ้าอาตมาไป อนุโลมมากๆๆได้คนที่อ่อนแอมามาก ได้คนที่ไม่มีพลังพอสมเหมาะสมควรกับเรา
ภาระกับเราอีก
อาตมา
ภาระอีก
คุมไม่อยู่อาตมาทำไม่ได้กลัวตรงนี้ นะก็เลยค่อยๆทำไป และทีนี้มันจะเป็นสัจจะเองถ้าเราสร้างคนที่แข็งแรงมาสร้างคนช่วยกันแข็งแรง สร้างคนที่แข็งแรงมาช่วยกันแข็งแรงจากคนแข็งแรงมาช่วยกันแข็งแรง มันก็จะ แน่นเข้าแน่นเข้าได้ ถ้าปล่อยให้คนอ่อนแอเข้ามาโดยที่รู้ว่า ไม่มีลิมิตไม่อะไร พัง เพราะเรา จึงค่อนข้างสตริกหรือค่อนข้างที่จะอะไรอะไรบ้าง นะเพราะการ อาตมาถึงตั้ง สร้างมอตโต้ไว้ว่าเน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก เน้นลาก
ไม่ยาก
มันจะลากยัง ก็อย่าไปหลงแล่น
ครับ
เร็ว มันจะช้าหน่อยลากเน้นลากไม่ยากกว่าแล่น
จริง
มันจะยากไงเน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่น เอาจริงๆเอามาแค่นทำมา อย่าเลยเอาจริงไอ้แค่นเนี่ยเอาไว้ก่อน ไอ้ฟื้นๆไอ้ไม่ได้เรื่องในลาวอะไรมันก็จะเอามาประหลอกอย่างนี้ไปก่อน เอาจริงเน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่นเน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง อันที่ มันก็ชัดดีอยู่
รู้สึกจะเป็นบทอมตะได้เลยนะคะพ่อครู
ได้ ถึงได้สลักใส่โมโนลิทน้อยๆแต่ก่อนนี้ได้โมโนลิทมาก้อน
ฟ้า
อยู่ที่ปฐม ก็สลักเดี๋ยวนี้ก็สีหมอหมดแล้ว
อืม
เอามาสลักไว้ในบ้านลานนี่ก็ดีอ่ะ
แต่มองไม่เห็น ไป สักไว้ตรงไหนสักที่หนึ่ง
ภูเขา ต้นนาวศีล
ภูเขาตะนาวสีขึ้นแล้วก็เอานี่ขึ้นเลย มันเป็นภาษากวีนะเป็นกลอนนะกลอนสั้นกลอนไม่ใช่กลอนกี่คำนะ เน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก
สี่วักสี่วักครับ
ก็สี่วรรคอะไรกลอนก็สี่วรรค แต่คำไงเน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก เน้นลาก แม้ยากกว่าแล่น
ก่อนหก
เน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่น เน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง
หก
เนี่ยโอ้โหเพราะนะ พงศักดิ์พยัคฆวิเชียร มันพูดอะไรของมันว่าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พระพยอมครับ
เน้น
พระพยอม
เน้น
ครับพงศักดิ์พยัคฆวิเชียร
เพราะท่านเคยเล่ามาว่าพระพยอม
มี มีตอย
ไม่ใช่พระพงศักดิ์ไม่เคยว่าพระพยอมหรอกคุณฟังสิ พงไม่ใช่พระ พงศักดิ์ไม่ใช่พระพยอม ไม่ใช่พศ พงศักดิ์ ผมยังจำได้อยู่เลยว่าพงศักดิ์นี่แหละ นะจะป๋องนี่แหละ